ครับโบบาไปดีครับเบเกดีการดอกนี้ครับสี่พันแปดร้อยสิบบาทเออแล้วต้องไปคิวเจไปยังไงโบบาไปดีเออเปลี่ยนไวแล้วท่านผู้ชมครับแถวสองครับโบบาหรือเปล่าไม่มีชงมีดิโอ้ไอโฟนกับคอมพิวเตอร์ไปมา ของแท้ท่านผู้ชมของแท้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะป่านทุกท่านเช่นเคยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตาสองสองสี่กับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของ Crypto Go สำหรับค่ายบีจีครับไปครับผมเออวันนี้มา Crypto Go นะกับทุนสองแปดเก้านะท่านผู้ชมครับโอ้โหอยากได้วายแบบนี้แล้วก็ free spin แบบนี้ฮะจากการตั้งต้นแต่เรายังไม่ได้ bet <laughs> มาดูกันครับเริ่มต้นที่ bet สิบบาทเผาหัวไปก่อนหนึ่งคาราเบลแล้วก็ไปสามสิบนี่เป็นยังไงล่ะครับติดสูตรไปหนึ่งข้อท่านผู้ชมครับโอ้โหแถวนี้ถ้าเป็น K นะถ้าเป็น K ด้วยนะรู้เรื่องไปเลยนะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นแม่ไปต่อครับที่ bet สามสิบครับท่านผู้ชมครับ เออมาแล้วครับ K ด้วยจังหวะนี้ครับเปลี่ยนวายทั้งแถบแน่นอนครับโบบาไปครับ Q กับการ์ดไม่มามี Q อย่างเดียวนึกว่าการ์ดจะมาด้วยครับแถวนี้ไม่มีแล้วสิไปเออยังไง K ดอกนี้ครับเปลี่ยน Y สองแถวครับท่านผู้ชมครับสามกับสี่ครับโบบาไปดีครับ K ดีการ์ดดอกนี้ครับสี่พันแปดร้อยหกสิบบาทเออแล้วตบด้วย Q กับ J ไปยังไงโบบาไปดิเออเปลี่ยน Y อีกแล้วท่านผู้ชมครับแถวสองครับโบบาหรือเปล่าไม่มีชงมีดิโอ้โหไอโฟนกับคอมพิวเตอร์ไป มา ของแท้ท่านผู้ชมของแท้ มาถึงก็ปังเลยครับท่านผู้ชมครับเออ ดูครับ ยังไงก็ super mega อยู่แล้วนะฮะนี่ครับผมเป็นยังไงล่ะครับห้าพันห้าสิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชมครับสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆฮะไปครับเริ่มต้นที่ bet ห้าสิบบาทนะจ๊ะ เฮ้ยปิดเทอร์โบทำไมเนี่ยมือลั่นอีกแล้ว bet ร้อยไปเลยดิ จะมาห้าสิบห้าสิบอะไรล่ะมีตั้งห้าพันแล้วนะไปสองร้อยไปดิ จะมากลัวอะไรทำไมท่านผู้ชมครับ สองร้อยไปดิอย่าไปหยองเรียบร้อยครับผม free spin ห้าตัวโอ้ยสิบสองการฟรีหมุนไม่ได้นิ่มๆไปดิกดเริ่มไปเต็มคาราเบลแน่นอนจังหวะนี้ครับเข้า feature ที่ bet สองร้อยครับสิบสองทีไม่ต้อง bet เองสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สองพันสี่นะเออสองพันสี่นี่ไม่ต้องจ่ายเองอ่ะเข้าฟรีอ่ะท่านผู้ชม bet ฟรีเข้าใจเปล่าเอ้ยนี่มาแล้วครับร้อยยี่ จบด้วยเจไปสามร้อยยี่สิบบาทและยังไงต่อครับพี่เคมาเคด้วยมา มาคิวดอกนี้ก็ไปครับหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทครับเออมาแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วไปกันต่อนะท่านผู้ชมครับ ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ อือหือ อือหือ คิวอะ credit card ดอกนี้ห้าร้อยหกสิบบาทนะ แล้วตบด้วย K ไป K ด้วยไปสามร้อยยี่สิบแล้วตบด้วยสิบไปเก้าสิบครับ แล้วยังไงต่อครับ พี่เจมาดอกนี้ครับ แถวสามเปลี่ยน Y ครับ เปลี่ยนทั้งแถบครับท่านผู้ชมครับ Q มาแน่นอน J มาแน่นอน มาทั้งแถบเลยครับ เอ เจ Q เครดิต โอ้โห เอาเรื่องอะท่านผู้ชม รางวัลโคตรพีคเลยฮะเมื่อกี้ นี่ครับผม รางวัล mega ครับ เก้าพันสองร้อยสิบบาท โคตรน่าจะเป็น super mega เลยเนี่ย เออ แต่ขนาดนี้ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม ยังไงดอกนี้ครับ พี่เอมา เก้าร้อยสิบบาทนะ แล้วยังไงต่อ อือหือ มาแล้วครับ โทรศัพท์ iPhone ก็ไป เจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วยังไงจังหวะนี้ครับ A มารู้เรื่องไหมครับ ห้าร้อยหกสิบบาทนะจ๊ะ แล้วตบด้วย J ไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เออ แล้วยังไงครับ กับ free spin สุดท้ายครับ K ด้วยมาครับ หกร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม แล้วตบด้วยสิบไป สิบเจ็ด คูณเข้าไปครับ แล้วมีเปลี่ยนแถวหรือเปล่า ไม่มีครับ หมดรอบฮะ มาดูกันรางวัลรวมฮะท่านผู้ชมครับ เอาไปครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมครับ ไปครับผมรับรางวัลไปเลยนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกแล้วนะ มาทุนหลักร้อยแตกไป สองหมื่นนะ เออ ของแท้นะ ใครอยากตามอยากสนุกแบบนี้นะโหลิงก์สมัครใต้คลิปนะ จิ้มกันไปได้เลยนะ ที่สำคัญนะ รองรับระบบ true wallet รองรับทุกธนาคารด้วยนะจ๊ะ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ แอดมินบริการใจดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝาถอระบบ auto ด้วยเนอะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชม วู้
Wow!